ใน YouTube เหรอ
ไม่ใช่
เอ้า
พี่ปิ้ม
ไปเที่ยวไหน
พี่ปิ้มไง พี่ปิ้มไงแม่ พี่ปิ้มไง
คนไหนคนไหนคนนี้เหรอ
พี่ปิ้มไงแม่
มันคือเรื่องอะไรล่ะ
พี่ปิ้ม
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 ปิ้มเหรอ
ไม่ใช่
พี่อะไร
พี่ปิ้ม
คนไหนอาชี้ชี้
พี่ปิ้ม
ยิ้มแย้มไหม
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
พี่ปิ้ม
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
หนูต้องบอกว่าพี่ปื้มพูดไหม
พี่ปิ้มไง
พี่ปื้มไง ไม่ได้ยินว่าเป็นพี่ปิ้มไง พี่ปื้มเหรอ ใช่ไหม
ไม่ใช่
ปื้ม
พี่ปิ้ม
โอเคใช่ไหม